สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicine คลินิกนี้มีคำตอบ
วันนี้เราจะมาคุยกันใน สอง หัวข้อใหญ่ทางระบาดวิทยา ที่เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งในการทำงานด้านสัตวแพทย์และสาธารณสุขเลยนะครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วซับซ้อนมาก ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังทำการศึกษาวิจัยเพื่อดูว่ายาตัวใหม่สำหรับรักษามะเร็งในสุนัขได้ผลดีแค่ไหน เราติดตามสุนัขกลุ่มหนึ่งไปเป็นเวลา ห้า ปี พอครบกำหนด ห้า ปีปุ๊บ เราพบว่ามีสุนัขบางส่วนเสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็มีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่สบายดี หรือบางตัวเจ้าของอาจจะย้ายบ้านไปต่างจังหวัดทำให้เราขาดการติดต่อไปคำถามคือ แล้วเราจะคำนวณค่าเฉลี่ยของเวลารอดชีพของสุนัขในกลุ่มนี้ได้อย่างไรล่ะครับ จะเอาเวลาของตัวที่ตายแล้วมาหาค่าเฉลี่ยเลยก็คงไม่ได้ เพราะมันไม่ยุติธรรมกับตัวที่ยังรอดอยู่ ซึ่งข้อมูลของพวกเขาก็สำคัญมากๆ วิธีการทางสถิติแบบพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างการหาค่าเฉลี่ยธรรมดาธรรมดา มันใช้ไม่ได้ผลเลยครับในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเรามีข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ และนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ ในโลกแห่งความเป็นจริงของการวิจัยทางคลินิก หรือการศึกษาในภาคสนาม เราเจอเรื่องแบบนี้ตลอดเวลา
แล้วในเมื่อวิธีธรรมดาใช้ไม่ได้ เราจะรับมือกับความท้าทายนี้ยังไงดี นี่คือจุดที่เราต้องเดินทางเข้าสู่โลกของเครื่องมือทางสถิติที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่าการวิเคราะห์การรอดชีพ หรือ survival analysis ครับ มันเป็นกลุ่มของเทคนิคทางสถิติที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อจัดการกับข้อมูลที่มีลักษณะเป็นเวลาสู่การเกิดเหตุการณ์ หรือ time to event data โดยเฉพาะเลย
หัวใจหลักของมันก็คือการศึกษาระยะเวลานับตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เรากำหนดไว้อย่างชัดเจน ไปจนถึงการเกิดเหตุการณ์ที่เราสนใจครับคำว่าจุดเริ่มต้นในที่นี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่น วันที่วินิจฉัยว่าเป็นโรค วันที่เริ่มให้การรักษา วันที่ผ่าตัด หรือแม้แต่วันเกิดของสัตว์ก็ได้ ส่วนเหตุการณ์ที่สนใจก็เช่นกันครับ อาจจะเป็นการเสียชีวิต การหายจากโรค การกลับมาเป็นซ้ำของโรค หรือการผสมติดในวัวนมก็ได้เหมือนกัน และหน่วยที่เราใช้วิเคราะห์ก็ยืดหยุ่นได้มากครับ จะมองเป็นสัตว์แต่ละตัวก็ได้ หรือจะมองเป็นภาพใหญ่ระดับกลุ่ม เช่น ทั้งคอกหรือทั้งฝูงก็ได้เหมือนกัน เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับคำว่าเหตุการณ์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเสียชีวิตเท่านั้นทำให้เครื่องมือนี้มันประยุกต์ใช้ได้กว้างขวางมากๆเลยครับ ตัวอย่างคลาสสิกที่สุด ถ้าเหตุการณ์ที่เราสนใจคือการเสียชีวิต การวิเคราะห์แบบนี้ก็จะถูกเรียกว่า survival analysis ตรงตัวเลยคือการศึกษาระยะเวลาตั้งแต่การวินิจฉัยโรคไปจนถึงการเสียชีวิต ซึ่งสำคัญมากในการประเมินยารักษามะเร็ง หรือการพยากรณ์โรคเรื้อรังต่างๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมาที่ฟาร์มโคนม เหตุการณ์ที่เราสนใจอาจจะเป็นการผสมติด เราก็จะสามารถวิเคราะห์ระยะเวลาตั้งแต่แม่วัวคลอดลูกไปจนถึงวันที่มันผสมติดอีกครั้งได้ ซึ่งตัวเลขนี้เป็นดัชนีชี้วัดประสิทธิภาพของฟาร์มที่สำคัญมากๆเลยนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งเหตุการณ์อาจจะเป็นการกลับมาเป็นซ้ำของโรค ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกที่กลับมาใหม่หลังผ่าตัด หรือการระบาดของโรคในฝูงที่สงบไปแล้วแต่กลับมาอีกครั้ง เราก็จะสามารถวิเคราะห์หาระยะเวลาปลอดโรคได้เช่นกัน จะเห็นว่าการประยุกต์ใช้นั้นกว้างมาก ตั้งแต่การดูแลสัตว์ป่วยรายตัวไปจนถึงการจัดการสุขภาพของทั้งฟาร์มเลยทีเดียว แต่ข้อมูลประเภทเวลาสู่เหตุการณ์นี้มีลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้การวิเคราะห์ด้วยสถิติพื้นฐาน มันใช้ไม่ได้ผลอยู่ สอง ประการหลักๆ ครับ อย่างแรกคือการกระจายตัวของข้อมูลมักจะเบ้ขวาหรือ right skew ลองนึกภาพตามนะครับ คนหรือสัตว์ส่วนใหญ่มักจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นในช่วงต้นๆ ของการศึกษา แต่จะมีกลุ่มน้อยที่อึดเป็นพิเศษ สามารถรอดชีวิตหรืออยู่ได้นานมากๆ ซึ่งกลุ่มน้อยที่อยู่ทนเป็นพิเศษนี่แหละครับ ที่จะดึงค่าเฉลี่ยให้สูงขึ้นกว่าความเป็นจริงมากทำให้ค่าเฉลี่ยที่ได้มาไม่สามารถเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรส่วนใหญ่ได้เลย ปัญหาใหญ่อย่างที่ สอง ก็คือ ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ หรือ incomplete data อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยครับ ในการศึกษาที่มีระยะเวลาจำกัดเช่น ห้า ปี มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรอจนกว่าสัตว์ทุกตัวในโครงการจะเสียชีวิต หรือเกิดเหตุการณ์ขึ้น มันจะมีสัตว์จำนวนหนึ่งเสมอที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อโครงการจบลง เราไม่สามารถรอไปชั่วกาลนานได้
ด้วยปัญหา สอง ข้อใหญ่นี้เองครับ ที่ทำให้การคำนวณค่าเฉลี่ยแบบกำปั้นทุบดิน มันใช้ไม่ได้ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่แนวคิดเรื่อง Censoritizing จะเข้ามาเป็นพระเอกในการแก้ปัญหานี้ครับ
เรามาทำความเข้าใจคำว่า censoring กันให้ลึกซึ้งเลยนะครับ เพราะมันคือกุญแจของการวิเคราะห์การรอดชีพเลย คำนี้ในทางสถิติหมายถึงข้อมูลที่เราสังเกตได้ไม่สมบูรณ์ครับ คือเป็นข้อมูลของตัวอย่างที่เหตุการณ์ที่เราสนใจ ยังไม่เกิดขึ้นณเวลาที่เราสิ้นสุดการสังเกต อาจจะเพราะโครงการวิจัยจบลงพอดี หรือตัวอย่างนั้นหลุดออกจากการติดตามไปกลางคันก็ได้ สิ่งสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ข้อมูลที่ถูกเซ็นเซอร์ไม่ใช่ข้อมูลที่ไร้ค่าหรือต้องตัดทิ้งนะครับ ตรงกันข้ามมันให้ข้อมูลที่สำคัญมากๆแก่เรา นั่นคือเรารู้ว่าสัตว์ตัวนั้นรอดชีวิต หรือยังไม่เกิดเหตุการณ์มาได้อย่างน้อยที่สุด เป็นเวลานานเท่าไหร่ เราแค่ไม่รู้จุดจบที่แท้จริงของมันเท่านั้นเอง เพื่อให้เห็นภาพความเป็นจริงของการเก็บข้อมูลเรามาดูเรื่องราวของผู้ป่วย หก คน ในการศึกษาที่ยาว ห้า ปีกันครับ ผู้ป่วย A เข้าร่วมตั้งแต่เริ่มโครงการและเสียชีวิตในเดือนที่ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ชัดเจนครับ เราได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ ผู้ป่วย B เข้าร่วมตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน แต่พอครบ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือน เขาก็ยังสบายดีอยู่ ข้อมูลของเขาจึงถูกเรียกว่าเซนเซอร์ครับ ซึ่งข้อมูลนี้มีค่ามาก เพราะมันบอกเราว่าเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ตลอดทั้ง หกสิบ เดือนเต็ม ผู้ป่วย C เข้ามาทีหลังตอนปีที่ สอง และเสียชีวิตในปีที่ สาม ซึ่งนับเวลาของตัวเองได้ ยี่สิบสอง เดือน นี่ก็เป็นข้อมูลที่สมบูรณ์ ผู้ป่วย D เข้ามาปีที่ สอง แต่แล้วในปีที่ สาม ก็ย้ายบ้าน ติดต่อไม่ได้อีกเลย เราเรียกว่า lost to follow up นี่ก็เป็นข้อมูลเซนเซอร์ครับ เรารู้ว่าเขารอดมาอย่างน้อยเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผู้ป่วย E คล้ายๆกันครับ เข้ามาปีที่ สอง แล้วขอถอนตัวในปีที่ สาม ก็เป็นเซนเซอร์เหมือนกัน และสุดท้ายผู้ป่วย F เข้ามาตอนปีที่ สาม และอยู่จนจบโครงการ ก็เป็นเซนเซอร์ครับ
จากตัวอย่างจะเห็นว่ามีแค่ สอง ใน หก คนเท่านั้นที่เรามีข้อมูลการเสียชีวิตที่สมบูรณ์ ส่วนอีก สี่ คนถูกเซ็นเซอร์ด้วยเหตุผลที่ต่างกันไป แต่ข้อมูลการรอดชีวิตของทั้ง สี่ คนนี้ก็มีคุณค่าอย่างยิ่งในการวิเคราะห์ครับ
ซึ่งการ censoring เองก็มีหลายประเภทนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยที่สุดคือ right censoring คือเรารู้จุดเริ่มต้นแต่ไม่รู้จุดจบ อาจจะเพราะการศึกษาสิ้นสุดลง สัตว์ถูกขายไป หรือเจ้าของย้ายบ้าน อีกประเภทคือ interval censoring อันนี้จะเกิดเมื่อเราไม่ได้สังเกตการตลอดเวลา เช่น เราไปตรวจฟาร์มทุกๆ เดือน แล้วพบว่าวัวป่วยในเดือนพฤษภาคม ทั้งๆที่เดือนเมษายนยังปกติอยู่ เรารู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง สอง เดือนนี้ แต่ไม่รู้วันที่แน่ชัด และสุดท้ายที่เจอน้อยหน่อยคือ left censoring คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วก่อนที่เราจะเริ่มสังเกตการณ์ด้วยซ้ำ เช่น เรารับสัตว์ป่วยเข้ามาแล้วพบว่ามันติดเชื้อเรื้อรังมานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเริ่มติดเชื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคำหนึ่งที่ต้องแยกให้ออกจาก sensation นะครับ คือคำว่า truncation สองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ sensation คือการที่เรายังคงสังเกตตัวอย่างนั้นอยู่ แต่เราแค่ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เราสนใจเกิดขึ้น ในขณะที่ truncation คือการที่ตัวอย่างนั้นไม่มีโอกาสถูกรวมเข้ามาในการศึกษาเลยตั้งแต่แรก เป็นเหมือนช่องว่างของข้อมูลที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวอย่างนั้นเลยในช่วงเวลานั้นๆครับ การแยกแยะสองอย่างนี้สำคัญมากในทางเทคนิคของการวิเคราะห์ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดคือ censoring ไม่ใช่การโยนข้อมูลทิ้งไป แต่เป็นวิธีการทางสถิติ ในการนำข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์เหล่านั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องราวของผู้ป่วยแต่ละรายแล้ว เราก็จะนำข้อมูลทั้งหมดมาจัดให้อยู่ในรูปแบบตารางที่คอมพิวเตอร์จะเข้าใจได้ครับ ลองดูตารางนี้นะครับ มันแปลงเรื่องราวจากสไลด์ที่แล้วมาเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ผู้ป่วย A เสียชีวิตที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เราก็ใส่เวลาเป็น ยี่สิบเอ็ด และสถานะเหตุการณ์เป็น หนึ่ง หมายถึงเกิดเหตุการณ์ ส่วนผู้ป่วย B ที่อยู่จนครบ หกสิบ เดือนและยังมีชีวิตอยู่ เราก็ใส่เวลาเป็น หกสิบ แต่สถานะเหตุการณ์เป็น ศูนย์ ครับ หมายถึงเซนเซอร์ครับ เราทำแบบนี้กับทุกคน ข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่สมบูรณ์หรือเซนเซอร์ก็จะถูกนำมาใช้ในการวิเคราะห์ทั้งหมด เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจปัญหาแล้ว เรารู้จักการ censoring แล้ว แล้วเราก็จัดเรียงข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาเข้าสู่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ นั่นคือการเปลี่ยนข้อมูลที่ดูยุ่งเหยิงเหล่านี้ ให้กลายเป็นภาพที่ชัดเจนของการรอดชีพ วิธีการที่เป็นมาตรฐานและนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในการสร้างภาพนี้ก็คือ Kaplan-Meier Estimator ครับ แนวคิดของมันฉลาดมาก แทนที่จะพยายามคำนวณค่าเฉลี่ยออกมาเป็นตัวเลขตัวเดียว Kaplan-Meier จะทำการประมาณค่าความน่าจะเป็นของการรอดชีวิตณแต่ละจุดเวลาที่มีคนเสียชีวิตเกิดขึ้น ลองมาดูตัวอย่างข้อมูลจริงกันครับ สมมุติว่านี่คือข้อมูลจากผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย สามสิบ คนที่ติดตามเป็นเวลา ยี่สิบสี่ เดือน ตารางนี้แสดงให้เห็นว่าในแต่ละเดือนมีผู้เสียชีวิตกี่คน เราจะมาค่อยๆ สร้างเส้นโค้งการรอดชีพจากข้อมูลดิบนี้ไปทีละขั้นตอนกันนะครับ แนวคิดหลักของ Kaplan-Meier คือการมองการรอดชีวิต เป็นการเดินทางที่ต้องผ่านอุปสรรคเป็นด่านๆไปครับ โดยแต่ละด่านก็คือแต่ละช่วงเวลาที่มีคนเสียชีวิต เราจะคำนวณความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านด่านนั้นๆไปได้ แล้วนำความน่าจะเป็นของทุกด่านมาคูณสะสมกันไปเรื่อยๆครับ เริ่มจากดูว่าณเวลาที่มีคนตาย มีคนทั้งหมดที่ยังอยู่ในความเสี่ยง เอ็น ไอ กี่คน และมีคนตาย ดี ไอ กี่คน จากนั้นคำนวณความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านช่วงเวลานั้น พี ไอ แล้วก็นำไปคูณกับความน่าจะเป็นของการรอดชีวิตสะสม เอส ไอ จากช่วงเวลาก่อนหน้า เนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่าวิธี product limit
เรามาลองสร้างตารางคำนวณไปด้วยกันเลยนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เริ่มต้นที่เดือนที่ หนึ่ง ครับ เรามีผู้ป่วยทั้งหมด สามสิบ คนที่ยังอยู่ในความเสี่ยง เอ็น ไอ เท่ากับ สามสิบ และมีผู้เสียชีวิต สอง คน ดี ไอ เท่ากับ สอง ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะเสียชีวิตณจุดนี้คือ สอง หารด้วย สามสิบ ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านเดือนที่ หนึ่ง ไปได้ พี ไอ ก็คือ หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์หกหกเจ็ด ซึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามสามสาม ครับ ทีนี้พอมาถึงเหตุการณ์ครั้งต่อไปคือเดือนที่ สามจำนวนผู้ป่วยที่เสี่ยงไม่ได้มี สามสิบ คนแล้วนะครับ แต่จะเหลือแค่ ยี่สิบแปด คนเพราะเสียชีวิตไปแล้ว สอง คนในเดือนแรก และในเดือนที่ สาม นี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สาม คน เราก็คำนวณแบบเดิมเลยครับ ความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านเดือนที่ สาม ไปได้คือ หนึ่ง ลบด้วย สาม ส่วน ยี่สิบแปด ซึ่งได้ ศูนย์จุดแปดเก้าสองเก้า เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีคนเสียชีวิต จะเห็นว่าตัวหารหรือจำนวนคนที่ยังเสี่ยงอยู่ จะลดลงไปเรื่อยๆ ครับ
หลังจากที่เราได้ความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านแต่ละด่านมาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการคำนวณความน่าจะเป็นของการรอดชีวิตสะสม cumulative survival หรือ ซี เอส ครับ ที่เดือนที่ หนึ่ง ค่านี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าสามสามสาม เลย พอมาถึงเดือนที่ สาม เราจะนำความน่าจะเป็นของการรอดชีวิตสะสม จากเดือนก่อนหน้า ศูนย์จุดเก้าสามสามสาม มาคูณกับความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านด่านของเดือนที่ สาม ศูนย์จุดแปดเก้าสองเก้า ซึ่งผลคูณที่ได้คือ ศูนย์จุดแปดสามสามสาม ครับ ตัวเลขนี้หมายความว่าความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยคนหนึ่งจะรอดชีวิตมาจนถึงเดือนที่ สาม คือ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปที่เดือนที่ สี่ เราก็เอาค่า ศูนย์จุดแปดสามสามสาม ไปคูณกับความน่าจะเป็นที่จะรอดผ่านเดือนที่ สี่ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ศูนย์ ก็จะได้ค่าใหม่คือ ศูนย์จุดเจ็ดหกหกเจ็ด เราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ค่า ซี เอส จะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งสะท้อนถึงความน่าจะเป็นโดยรวมที่จะรอดชีวิตมาได้ ตั้งแต่เริ่มการศึกษาจนถึงจุดเวลานั้นๆ
และเมื่อเรานำค่าความน่าจะเป็นของการรอดชีวิตสะสมหรือ survival ในคอลัมน์สุดท้ายมาพลอตกราฟเทียบกับเวลา เราก็จะได้ผลลัพธ์หน้าตาแบบนี้ครับ นี่คือเส้นโค้ง Kaplan-Meier ที่โด่งดัง ลักษณะเด่นของมันคือจะเป็นเส้นขั้นบันไดครับ แกนตั้งคือความน่าจะเป็นของการรอดชีวิต ตั้งแต่หนึ่งถึงศูนย์ส่วนแกนนอนคือเวลา จะเห็นว่ากราฟจะอยู่ในแนวราบในช่วงที่ไม่มีใครเสียชีวิต และจะดิ่งลงเป็นขั้นบันไดณเวลาที่มีผู้เสียชีวิตเท่านั้น ความสูงของขั้นบันไดที่ลดลงก็สะท้อนถึงสัดส่วนของผู้เสียชีวิตเทียบกับผู้ที่ยังเสี่ยงอยู่ในขณะนั้น กราฟนี้เพียงภาพเดียวสามารถสรุปเรื่องราวการรอดชีวิตของทั้งกลุ่มได้อย่างสง่างาม โดยที่รวมเอาข้อมูลจากทุกคนเข้ามาไว้ด้วยกัน ไม่ว่าคนนั้นจะเสียชีวิตหรือถูกเซ็นเซอร์ก็ตาม การสร้างเส้นโค้งสำหรับกลุ่มเดียวได้นั้นมีประโยชน์มากครับ แต่ในทางการแพทย์และสัตวแพทย์ เรามักจะต้องการเปรียบเทียบอยู่เสมอใช่ไหมครับ เช่น ยาตัวใหม่ดีกว่ายาตัวเก่าหรือไม่ การผ่าตัดด้วยเทคนิค A ให้ผลการรอดชีวิตดีกว่าเทคนิค B หรือเปล่า หรืออย่างในตัวอย่างนี้ ผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสองแห่ง มีอัตราการรอดชีวิตต่างกันหรือไม่ เราสามารถสร้างเส้นโค้ง Kaplan-Meier ของแต่ละกลุ่มมาวางเทียบกันได้ครับ แต่คำถามสำคัญคือ ถ้าเส้นโค้งมันดูไม่เท่ากัน ความแตกต่างที่เราเห็นนั้นเป็นความแตกต่างจริง ๆ หรือเป็นแค่ความบังเอิญทางสถิติ
เพื่อตอบคำถามนี้อย่างเป็นหลักการ เราจำเป็นต้องใช้การทดสอบทางสถิติเข้ามาช่วยครับ และการทดสอบที่เป็นมาตรฐานสำหรับเปรียบเทียบเส้นโค้งการรอดชีวิตก็คือ Log Rank Test ครับ หลักการของมันคือการทดสอบสมมติฐานหลัก null hypothesis ที่ตั้งไว้ว่าไม่มีความแตกต่างในการรอดชีวิตระหว่างกลุ่ม หรือพูดง่ายๆคือ สมมุติไว้ก่อนว่าเส้นโค้งของทุกกลุ่มนั้นเหมือนกันทุกประการ จากนั้นมันจะคำนวณว่าถ้าสมมติฐานนี้เป็นจริงจำนวนผู้เสียชีวิตที่คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มควรเป็นเท่าไหร่ แล้วนำไปเทียบกับจำนวนผู้เสียชีวิตที่สังเกตได้จริง ถ้าสองค่านี้ต่างกันมากๆ ก็แสดงว่าสมมติฐานที่เราตั้งไว้แต่แรกไม่น่าจะจริง
เรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบผู้ป่วยจากโรงพยาบาล A และ B กันทีละขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกสุดของ Log Rank Test คือการทำเหมือนว่าทั้งสองโรงพยาบาลไม่มีอยู่จริงครับ เราจะเอาข้อมูลผู้ป่วยทั้งหมดมารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเดียว แล้วคำนวณหาอัตราการเสียชีวิตโดยรวมณแต่ละจุดเวลาที่มีคนเสียชีวิต เช่น ณ เดือนที่ หนึ่ง มีผู้ป่วยรวมกัน ห้าสิบห้า คน เสียชีวิตไป สอง คน ดังนั้นอัตราการเสียชีวิตรวมณจุดนี้คือ สองส่วนห้าสิบห้า หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามหกสี่ เราทำแบบนี้ไปทุกจุดเวลาครับ
หลังจากที่เราได้อัตราการเสียชีวิตโดยรวมมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการคำนวณหาจำนวนผู้เสียชีวิตที่คาดหวัง expected deaths สำหรับแต่ละโรงพยาบาลครับ เราจะกลับไปดูทีละโรงพยาบาล เช่น ที่เดือนที่ หนึ่ง โรงพยาบาล A มีผู้ป่วยที่เสี่ยงอยู่ สามสิบ คน เราก็จะนำจำนวนนี้ไปคูณกับอัตราการเสียชีวิตโดยรวม ที่เราคำนวณไว้ในตอนแรก ศูนย์จุดศูนย์สามหกสี่ ผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งจุดศูนย์เก้าศูนย์เก้า นี่คือจำนวนผู้เสียชีวิตที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาล A ถ้าหากว่าผู้ป่วยของโรงพยาบาลนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงแตกต่างจากค่าเฉลี่ยรวมเลย เราจะทำแบบนี้ไปทุกช่วงเวลาและสำหรับทั้งสองโรงพยาบาลครับ เมื่อเราคำนวณค่าคาดหวังครบทุกจุดเวลาแล้ว เราก็จะนำมารวมกันเป็นผลรวมตลอดทั้งการศึกษาครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพสุดท้ายเลย จะเห็นว่าโรงพยาบาล A มีผู้เสียชีวิตที่เกิดขึ้นจริง observe สิบแปด คน แต่ค่าที่คาดหวัง expected อยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสี่เก้า คน ในขณะที่โรงพยาบาล B มีผู้เสียชีวิตจริง สิบสี่ คน ซึ่งน้อยกว่าค่าที่คาดหวังที่ สิบห้าจุดห้าหนึ่ง คน คำถามสำคัญคือ ส่วนต่างระหว่างค่า O กับ E ที่เห็นนี้ มันมากพอที่จะสรุปว่ามีนัยยะสำคัญทางสถิติหรือไม่ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำตัวเลขเหล่านี้ไปเข้าสู่สถิติที่เรียกว่า Chi Square ซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานในการวัดความแตกต่างระหว่างค่าที่สังเกตได้กับค่าที่คาดหวังครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วเราจะได้ค่าสถิติ Chi Square ออกมาค่าหนึ่ง ซึ่งจะนำไปสู่การหาค่า p-value ครับ ในตัวอย่างนี้ค่า p-value ที่ได้มีค่ามากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่เรานิยมใช้กันโดยทั่วไปแล้ว ถ้า p-value มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เราจะสรุปว่าเราไม่สามารถปฏิเสธสมมติฐานหลักได้ นั่นหมายความว่าความแตกต่างของจำนวนผู้เสียชีวิต ที่เราเห็นระหว่าง สอง โรงพยาบาลนั้น มีโอกาสเกิดขึ้นได้โดยความบังเอิญ ดังนั้นเราจึงสรุปว่าไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ในเรื่องระยะเวลาการรอดชีวิตระหว่างผู้ป่วยของทั้งสองโรงพยาบาลนี้ครับ เอาละครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดเราคุยกันเรื่องการวิเคราะห์เหตุการณ์ เช่น การเสียชีวิต แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นวิเคราะห์ได้นั้น เราต้องตอบคำถามพื้นฐานที่สุดให้ได้ก่อน นั่นคือเราจะตัดสินได้อย่างไรว่าใครคือผู้ป่วยที่เราจะนับเป็นหนึ่งเคส ถ้าเราตกลงกันไม่ได้ตั้งแต่แรกว่าใครป่วยหรือไม่ป่วย การวิเคราะห์ที่ซับซ้อนแค่ไหนก็ไร้ความหมายครับ นี่จึงนำเรามาสู่หัวข้อที่ สอง ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของการเฝ้าระวังโรค และการสอบสวนโรค นั่นก็คือ นิยามผู้ป่วยหรือ case definition
นิยามผู้ป่วยก็คือ ชุดของเกณฑ์มาตรฐานที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องตกลงจะใช้ร่วมกัน เพื่อจับประเภทว่าสัตว์หรือคนคนหนึ่งเข้าข่ายป่วยด้วยโรคที่เราสนใจหรือไม่ครับ มันเป็นเหมือนกฎกติกาที่ชัดเจน ไม่กำกวม เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำงานในหน่วยงานใดก็ตาม สามารถนับและรายงานผู้ป่วยไปในทิศทางเดียวกันได้ โดยทั่วไปแล้ว นิยามผู้ป่วยจะประกอบด้วยเกณฑ์ทางคลินิก เช่น อาการที่แสดงออก และมักจะมีการจำกัดขอบเขตให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย เงื่อนไขของเวลา เช่น ป่วยในช่วงวันที่เท่าไหร่ สถานที่ เช่น อาศัยอยู่ในพื้นที่ไหน และลักษณะของสัตว์หรือบุคคล เช่น อายุ เพศ หรือสายพันธุ์ครับ
ความละเอียดและความเฉพาะเจาะจงของนิยามผู้ป่วยจะแตกต่างกันไปอย่างมาก ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานครับ เราสามารถแบ่งกว้างๆได้ สอง แบบ แบบแรกคือสำหรับโรคที่ต้องแจ้งความ notifiable diseases นิยามประเภทนี้จะถูกกำหนดโดยหน่วยงานราชการระดับประเทศ เช่น กรมปศุสัตว์ และจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ จุดประสงค์หลักคือเพื่อความสอดคล้องในการเฝ้าระวังและรายงานข้อมูลในระยะยาวทำให้ข้อมูลจากเชียงใหม่สามารถเปรียบเทียบกับข้อมูลจากสงขลาได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นสำหรับการสอบสวนการระบาด outbreak investigations นิยามจะถูกปรับให้เข้ากับสถานการณ์เฉพาะหน้า มันอาจจะถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วโดยทีมสอบสวนโรคที่ลงพื้นที่เลยก็ได้ เป้าหมายหลักไม่ใช่ความสอดคล้องระดับประเทศ แต่คือความเร็วในการค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติม เพื่อควบคุมการระบาดให้ได้เร็วที่สุด
เรามาดูตัวอย่างของจริงกันดีกว่าครับ จะได้เห็นว่านิยามเหล่านี้มีโครงสร้างเป็นอย่างไร โดยทั่วไปแล้วในทางปฏิบัติ เรามักจะมีการแบ่งระดับของผู้ป่วยออกเป็นชั้นๆ เพื่อสะท้อนถึงระดับความมั่นใจที่เรามีต่อเคสนั้นๆ มาดูตัวอย่างแรกกันครับ นิยามของโรคไข้หวัดนก ซึ่งเป็นโรคที่ต้องแจ้งความ จะเห็นว่าการจะเป็นผู้ป่วยยืนยัน confirm case ได้นั้น ต้องมีผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการที่ชัดเจน ว่าเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่ชนิด A สายพันธุ์ย่อย เอช ห้า หรือ เอช เจ็ด ตามมาตรฐานสากลเลยครับ อันนี้ไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ส่วนที่น่าสนใจมาก ๆ คือนิยามของผู้ป่วยสงสัย suspect case ครับ จะเห็นว่ามันมีความละเอียดอ่อนมาก ถ้าเป็นไก่ที่เลี้ยงหลังบ้าน แค่มีไก่ตายอย่างน้อย สอง ตัวภายใน สอง วัน ร่วมกับมีอาการป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น แน่บวม คอบิด ก็จะเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยสงสัยทันที ทำไมเกณฑ์ถึงต่ำขนาดนี้ เพราะโดยปกติแล้วไก่หลังบ้านไม่ควรจะตายกระทันหันแบบนี้ มันจึงเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญ แต่ถ้าเป็นฟาร์มไก่เนื้อขนาดใหญ่ที่มีไก่เป็นแสนตัว เกณฑ์การตายนิยามอาจจะแตกต่างออกไป เพราะการมีไก่ตายจำนวนหนึ่งในแต่ละวันถือเป็นเรื่องปกติ นิยามจึงต้องปรับให้เข้ากับบริบทของแต่ละระบบการผลิตครับ
ตัวอย่างของโรคปากและเท้าเปื่อยนี้แสดงให้เห็นถึงระบบการจำแนกเป็นชั้น ๆ ได้อย่างชัดเจนมากเลยครับ สัตว์ตัวหนึ่งอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นผู้ป่วยสงสัย suspect case ก่อน ซึ่งเกณฑ์กว้างมาก แค่มีอาการป่วย หรือมีประวัติไปสัมผัสกับสัตว์ป่วย หรือมีผลตรวจคัดกรองเบื้องต้นเป็นบวกก็เข้าข่ายแล้วครับ จากนั้นถ้าสัตว์ที่สงสัยตัวนั้นมีผลตรวจยืนยันเป็นบวกจากห้องปฏิบัติการในพื้นที่ เช่นผล พี ซี อาร์ หรือ ELISA ก็จะถูกยกระดับขึ้นเป็นผู้ป่วยน่าจะเป็น presumptive positive case ซึ่งจะทำให้ระดับการแจ้งเตือนและการควบคุมเข้มข้นขึ้น แต่สถานะสุดท้ายที่จะเป็นผู้ป่วยยืนยัน confirm positive case ได้นั้น จะต้องมาจากการตรวจขั้นสุดท้ายโดยห้องปฏิบัติการอ้างอิงของประเทศเท่านั้น เช่นการแยกเชื้อไวรัส หรือการหาลำดับนิวคลีโอไทด์ จะเห็นว่าสถานะของสัตว์จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามระดับความน่าเชื่อถือของหลักฐานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ทีนี้ลองเปรียบเทียบนิยามของโรคปากและเท้าเปื่อยที่เป็นทางการเมื่อสักครู่นี้ กับนิยามที่ใช้ในการสอบสวนการระบาดจริงในพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีดูนะครับ จะเห็นเลยว่ามันเรียบง่ายและเน้นการปฏิบัติได้จริงมากกว่ามาก ขอบเขตถูกกำหนดชัดเจนทั้งเวลาและสถานที่ ส่วนนิยามสัตว์ป่วยสงสัยก็ง่ายๆเลยครับ คือเป็นสัตว์กีบคู่ใดๆก็ตามที่มีอาการอย่างน้อยหนึ่งอย่างจาก สาม อย่างคือ เจ็บขา น้ำลายไหล หรือมีแผลในปาก จมูก หรือไรกีบ ไม่ต้องซับซ้อนเพราะเป้าหมายคือเพื่อให้เจ้าหน้าที่ภาคสนาม สามารถค้นหาและคัดกรองสัตว์ที่อาจจะป่วยได้อย่างรวดเร็วที่สุด
โดยสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม การจำแนกผู้ป่วยออกเป็น สาม ระดับ คือ สงสัย suspect น่าจะเป็น probable และยืนยัน confirm ถือเป็นเครื่องมือหลักในการสอบสวนการระบาดเลยครับ ผู้ป่วยสงสัยมักจะใช้เกณฑ์ทางคลินิกเป็นหลัก ผู้ป่วยน่าจะเป็นจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาอีกระดับ คือนอกจากจะมีอาการเหมือนแล้ว อาจจะมีประวัติเชื่อมโยงกับผู้ป่วยยืนยันรายอื่นด้วย ส่วนผู้ป่วยยืนยันคือมาตรฐานสูงสุด ต้องมีผลตรวจทางห้องปฏิบัติการมายืนยันเชื้อก่อโรคเท่านั้น ระบบนี้มันยืดหยุ่นมากครับ สัตว์ตัวหนึ่งอาจจะถูกจัดเป็นผู้ป่วยสงสัยในวันจันทร์ พอวันอังคารได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องการสัมผัสโรค ก็อาจจะถูกยกระดับเป็นผู้ป่วยน่าจะเป็น และพอผลแลบออกในวันพฤหัส ก็จะกลายเป็นผู้ป่วยยืนยันในที่สุด
แล้วทำไมเราต้องมาใส่ใจกับความแม่นยำของนิยามเหล่านี้กันนัก คำพูดนี้สรุปหัวใจของความท้าทายได้ดีมากครับ การสร้างนิยามผู้ป่วยก็เหมือนกับการเดินบนเส้นลวดที่ต้องหาความสมดุลให้เจอ เพราะมันมีผลกระทบโดยตรงต่อการสอบสวนโรคทั้งหมดเลยครับ ถ้านิยามของเรากว้างเกินไป เช่น วัวทุกตัวที่มีไข้ เราก็จะเจอผู้ป่วยเต็มไปหมด ซึ่งส่วนใหญ่อาจจะป่วยด้วยโรคอื่นๆ ทำให้ข้อมูลของเราเจือจางลงมาก จนยากที่จะวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงของการระบาดได้ เหมือนพยายามหาเข็มในกองฟาง โดยการเติมฟางเข้าไปอีก เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรอย่างมหาศาล แต่ในทางกลับกัน ถ้านิยามของเราแคบเกินไป เช่น วัวต้องมีแผลในปาก ที่เท้าและน้ำลายไหลพร้อมกันทั้ง สาม อย่าง เราก็จะพลาดผู้ป่วยตัวจริง ที่อาจจะมีอาการแค่ หนึ่ง หรือ สอง อย่างไปจำนวนมาก ทำให้เราประเมินขนาดของการระบาดต่ำกว่าความเป็นจริง และอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นภาพรวม และพลาดการค้นพบแหล่งที่มาของการระบาดไปเลยก็ได้ ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือการกำหนดนิยามผู้ป่วยที่เหมาะสมนั้น เป็นการหาจุดสมดุลระหว่างความไว sensitivity คือต้องไม่พลาดผู้ป่วยตัวจริง และความจำเพาะ specificity คือต้องไม่รวมคนที่ไม่ใช่ผู้ป่วยเข้ามาด้วย การมีระบบการจำแนกที่ดีจะช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราสามารถติดตามกลุ่มผู้ป่วยน่าจะเป็นอย่างใกล้ชิด ในขณะที่รอผลแลบของกลุ่มผู้ป่วยสงสัย มันช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ว่า ต้องเข้าไปสอบสวนฟาร์มไหนก่อน หรือต้องใช้มาตรการควบคุมกับใครอย่างเร่งด่วน และท้ายที่สุด มันทำให้ข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมามีคุณภาพพอที่จะนำไปวิเคราะห์หาความเชื่อมโยงที่สำคัญ เพื่อหยุดยั้งการระบาดได้ การมีระบบจำแนกผู้ป่วยที่ดีจึงช่วยให้การตอบสนองต่อภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขทั้งหมด มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นอย่างมหาศาลครับ
และคำถามสุดท้ายนี้ก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้เข้าไว้ด้วยกันครับ เมื่อเกิดการระบาดครั้งต่อไป ความแม่นยำของนิยามผู้ป่วยฉบับแรกที่ถูกร่างขึ้นมา จะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะถูกนับเป็นผู้ป่วย และวิธีการที่เราจัดการกับข้อมูลผู้ป่วยเหล่านั้น รวมถึงข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ต่างๆ โดยใช้เครื่องมืออย่างการวิเคราะห์การรอดชีพ จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะสามารถเข้าใจและควบคุมภัยคุกคามนั้นได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพียงใด มันคือวงจรของการนิยามปัญหา การเก็บข้อมูล และการวิเคราะห์ข้อมูล ที่ต้องเกิดขึ้นภายใต้ความกดดันและความไม่แน่นอนอยู่เสมอ และนี่ก็คือความท้าทายที่บุคลากรด้านสาธารณสุขและสัตวแพทย์ต้องเผชิญอยู่ทุกวัน เพื่อปกป้องสุขภาพของสัตว์และมนุษย์ครับ
อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ